ถ้าใครชอบเข้มข้นก็ใส่ เขาเรียกอะไรอ่ะ ซุปคนอต้มยำไปสองก้อนก็ได้นะคะ เนาะ แม่แก้วไม่ได้เอารสจัดจ้านค่ะก็เลย มะนาวก็ไม่ได้บีบใส่มะนาวเยอะมากเลย มาค่ะนี่ชอบกินผักค่ะไม่ค่อยชอบกินเนื้อเท่าไหร่ กินเห็ดเยอะๆ พี่มาศก็น้องยาสวัสดีค่ะทักทายกันให้ครบนะคะ ขอบคุณ10 love 7 ล้านดวงใจนะคะ อีก1 นาทีค่ะ ขอบคุณนะคะ หมดข้าวหมดพอดีค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณ ทุกท่านนะคะวันนี้ไม่ได้จดนะคะแต่คนไหนยังไม่ได้ไปแม่แก้วก็เอา ไปเติมให้แล้วนะคะขอบคุณ3 ล้านดวงใจค่ะ3 ล้านดวงใจกับ7 love นะคะ ขอบคุณคุณมุ่นอุ้ยปุ้ยขอบคุณคุณซันนี่นะคะที่เข้ามา ให้กำลังใจแม่แก้วนะคะ ขอบคุณลุงจงป้าเสริมขอบคุณพี่มาศสองนะคะขอบคุณคุณนุ้ยนะคะ ขอบคุณคุณตุ้ยเกษตรธรรมะนะคะ ขอบคุณคุณซันนี่นะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวแม่แก้วลงไลฟ์แม่แก้วจะให้พรนะคะ อายุ วัณโณ สุขัง พลังทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณซันนี่เพิ่งทักทายพี่มาศเนาะ โอเค โอเค เดี๋ยวแม่แก้วต่อให้นะคะ ขอบคุณนะคะ อายุ วัณโณ สุขัง พลังทุกท่านนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงทุกท่าน คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สมดังปรารถนา ทำช่องทำคลิปก็ขอให้คลิปให้ช่องปังๆ ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม ขอบคุณมากค่ะ ลงแล้วค่ะ อิ่มแล้วค่ะ <laughs> ลงแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ 11 เลิฟนะคะ ขอบคุณนะคะ คุณนุ้ย ขอบคุณน้องยามากค่ะเนาะ ที่ไม่ทิ้งกันเนาะ ก็เป็นเพื่อนเก่ากันนะคะ ก็เป็นเพื่อนเก่ากันเนาะ ถ้าเป็นอันนั้นเขาก็จะ นี่ค่ะ เราก็ช่วยกันไปเรื่อยๆ เนาะ มีเวลาเราก็อยู่นานหน่อย ไม่มีเวลาเราก็ไปบ้านละ 10 นาทีนะคะเนาะ ขอบคุณนะคะ สำหรับหัวใจพลังบวก 11 เลิฟนะคะ ขอตัวลงไลฟ์เลยนะคะ ไฮไลท์ก็ยังไม่ได้ทำเลยค่ะ อายุ วัณโณ สุขัง พลังค่ะ ทุกท่านมีสุขภาพพลามัยแข็งแรงสมบูรณ์ทุกท่านนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย